ปีนผาสูงชมฝูงค้างคาว ท้าลมหนาว กับชุมชนท่องเที่ยวบ้านมุงเหนือจังหวัดพิษณุโลก ต้นแบบชุมชนผจญภัยกรมการท่องเที่ยว เที่ยวหลักร้อย วิวหลักล้าน คงไม่เกินจริงไปสำหรับที่นี่ ชุมชนท่องเที่ยวบ้านมุงเหนือ ชุมชนเล็กๆที่อบอุ่น โอบกอดด้วยขุนเขาหินปูนอายุกว่า 360 ล้านปี รายล้อมไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติ มาเปลี่ยนบรรยากาศของการเดินทางชิลๆด้วยรถอีแต๊ก สัมผัสกับวิถีชีวิตในชุมชนที่มีความดั้งเดิมนับร้อยปี จนกลายเป็นเสน่ห์ที่ใครๆก็อยากเดินทางมาสัมผัส ชิคๆกับกิจกรรมผจญภัยสุด adventure ที่ทำให้อะดรีนาลีนในร่างกายทำงาน
ชื่อตุ๊ดครับ
ชื่อป๊อปครับ เป็นผู้นำทางท่องเที่ยวชุมชนครับ
กับกิจกรรมปีนผาสูงชมฝูงค้างคาว ท้าลมหนาวที่ชุมชนท่องเที่ยวบ้านมุงเหนือ
เหมือนระหว่างทางมันมีทั้งหินมีทั้งปีน มีทั้งแบบพุ่งลงไปอย่างเงี้ยแบบโหนเชือก
เรามีเชือกมีพานนำทางมาค่ะทำให้เราแบบมีความมั่นใจหรือว่าแบบมีความปลอดภัยในการเดินทางค่ะ
พื้นที่ของเราเป็นพื้นที่หินที่มีความแหลมคม การใส่หมวกใส่ถุงมือก็คือช่วย save ให้กับนักท่องเที่ยวค่ะ
ถึงหรือยังคะ ค่อยๆก้าวไปทีละก้าวค่ะ
ที่เห็นตรงนี้ต้องลงไปอีกแล้วก็ขึ้นอีก
โซ่เราก็ลุ้นแหละถึงไหมถึงไม่ถึงคิดในใจแต่ว่าเฮ้ยมาแล้วยังไงต้องถึง
ถ้าใจเราสู้ อะไรก็ไม่เคยย่อท้อ
หายเหนื่อยแล้ว
ความเหนื่อยหายไปเมื่อได้สัมผัสธรรมชาติอันงดงาม การท่องเที่ยวชุมชนไม่เพียงแต่ให้ประสบการณ์ที่น่าจดจำแก่นักท่องเที่ยว แต่ยังให้สิ่งอำนวยความสะดวกตลอดทั้งเส้นทาง พร้อมทั้งเป็นการสนับสนุนชุมชน ให้มีรายได้ และรักษาวิถีชีวิตดั้งเดิมไว้อย่างยั่งยืน
มาเที่ยวบ้านมุงกันเยอะๆเด้อ
คุ้มมาก ไม่เคยเหมือนกันในชีวิตแต่เรามีความรู้สึกเฮ้ยมันเยี่ยมมากนะ มันเจ๋งมากบ้านมุงมีโอกาสมาเที่ยวกันนะคะ
ต้นแบบชุมชนผจญภัย ปีนผาสูงชมฝูงค้างคาว แล้วมานอนนับดาวที่ชุมชนท่องเที่ยวบ้านมุงเหนือจังหวัดพิษณุโลก